สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาชมผักไทยกันค่ะ โอ้ย ใบชะพลูก็มี หาของกินเลยจ้ะ หาของกินจ้ะ อันดอกกระเจียวก็มีจ้ะ นี่น้องเขาเอามาขายแหม หาของกินได้จ้ะมื้อนี้ อุ้ย ใบสะเดาตัวนี้แหม โอ้ ยอด ยอด ยอด
สะอ่อนอะไร
โอ้ย ชะอม ชะเอิมก็มี
นั่งนานแล้วขาพี่ ขาพี่หมดพอดีเด้อ
โอ้ย มากับคนหนุ่มก็จังซี่ล่ะ หั่น
เพิ่นพ้อสูอยู่ใน Google แหม
อุ้ย นี่เขาก็มี
โอ้ อีหล่าดอกอีหยังนี่
ดอก ดอกอะไรนะ ภาษาไทย ดอกสโหนจ้ะ
ตีดอกสโหน
ขี้หนู
พริกขี้หนู
นี่
อันนี้แหละจ้ะ สิ่งที่ตามหาก็คือ ทุเรียนหมอนทองนั่นเองนะคะ แพ็คนี้ก็ 25 ปอนด์ค่ะ มีสองหมอนนะคะ ข้างในนี่นะ เออ ถึงจะแพงก็กินค่ะ เพราะว่าชอบค่ะ
จะหิวป่ะ
บ่ละ หนูบ่หิวเลยเนาะ
จะนอนก็หิว
ดอกกระเจียวก็มีขายค่ะ งามงามค่ะ ขอบคุณเด้อจ้าที่มาเบิ่ง กลับถึงบ้านมานะคะ ก็มากินทุเรียนหมดเลยค่ะ อร่อยดี แล้วก็พาน้องหมาออกไปเดินข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำนะ เดี๋ยวมันมีแมลงนั่น ขี้กระตงขี้กระตือก น้องหมากินหญ้า น้องหมากินหญ้า อ่ะ แล่นหางจุกตูดเลยบาดนี้ โอ้ย น้องหมาเอ้ย เกิดเป็นน้องหมานี่ก็ดีคือกันเนาะ หมาพันธุ์นี้จะอยู่ไม่นานนะคะ จะอยู่ 10 ถึง 15 ปีค่ะ แลบราดอร์ค่ะ หมาแลบราดอร์ ตัวก็โตที่สุดก็ขนาดนี้แหละค่ะ ไม่โตอีกแล้วจ้ะ มันจะมีหลายสีนะคะ หมาแลบราดอร์นี่นะ จะมีสีน้ำตาลแก่เขาเรียกว่าช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็จะมีสีดำ แล้วก็จะมีสี อันนี้เขาเรียกว่าสีเหลืองเนาะ หมาแลบราดอร์สีเหลือง Yellow Labrador เนี่ย โอ้ แต่มันรู้จักความนะ รู้ภาษาจ้ะหมานี่นะ แบบความจำมันง่ายนะ ความจำนี่จะอันดับ 3 ของหมาในโลกนี่เลยนะคะ ความจำเก่งอันดับ 3 นะคะ อันดับ 1 ก็จะเป็นหมาที่เขาเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเนาะ อันดับ 2 ก็จะเป็น Retriever Retriever วิกตอเรียหมาที่เลี้ยงในฟาร์มนะ What name? What type?
Labrador.
No, in the farm, black and white.
Oh, sheepdog.
Sheepdog เออหมา sheepdog. What is the proper name? หมา sheep
Oh,
ความจำดีที่สุด เลย
I forgot what it's called.
เออ มันจะเลี้ยงแล้วก็จะไปไล่แกะนะจ๊ะ มันจะมีสีขาวดำสีขาวสีดำอะไรงี้ประมาณนี้เนาะ แต่อันนี้มันจะมี สามสี
Border Collie. Border Collie.
ชื่ออะไรนะ
Border Collie.
Border Collie, yeah หมาอันนั้นนะความจำดีเก่งมากเลย
The one that they have on the farm.
ตำรวจก็ชอบจะพาไป
They're clever.
เลี้ยงมาความจำเก่งเลี้ยงแล้วก็ไปดมพวก พาไปทำงานน่ะเนาะ แต่หมานี่ก็ทำงานได้นี่แลบราดอร์นี่ความจำเก่งเลยค่ะ What the other one longer hair retriever?
Yeah, what is it?
Talk about type of dog.
Yeah, golden retriever.
Golden retriever แต่หมานี่มันมี
They're not
three color Labrador retriever.
the same.
How many color they have?
Retrievers aren't Labradors, but they're retrievers.
I saw that this color they have black color or not retriever?
You can get a black retriever, yeah, I think.
พิรดาก็พาน้องหมาเดินไปก็คุยกันกับเรื่องหมาหมานะคะ กับลูกสาวค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านมาดื่มน้ำชากันเลยค่ะ จะทำน้ำชาอะไรนั้นมาดูเลยค่ะ นี่จะห้อยพิรดาตัดไป ดื่มชาใบตำแยค่ะ ไปตัดเอาที่สวนริมรั้วนั่นแหละค่ะ ก็เอามาดื่มทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ดื่มน้ำชาร้อนๆกันค่ะ ได้มาแล้วเราก็จะล้างให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มนะคะ เราจะล้างให้สะอาดนะคะ ให้ดินให้แมลงออกไปให้หมด ทีนี้เราก็จะนำมาต้มประมาณ 3 นาทีค่ะ ให้เดือดนะคะ แล้วก็เอามาชงดื่มได้เลยค่ะ
ชาเราเริ่มเดือดแล้วค่ะ
วันนี้พิรดาจะ
ต้มประมาณ 3-5 นาทีนะคะ
มาดื่มใส่น้ำมะนาวด้วยค่ะ เอาละค่ะ ได้มาแล้วค่ะ น้ำชาใบตำแย พิรดาจะนำไปดื่มกับน้ำมะนาวนะคะ จะบีบมะนาวลงไป1ลูกกับชา1แก้วค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบรสเปรี้ยวของมะนาว หรือกลิ่นใบชา เราก็จะเพิ่มน้ำผึ้งได้นะคะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ